โดย
โอ้น้ำสั่งตักให้ใส่
อยู่ห้วย
ดีใจนำหากแต่ไม้ยังบ่ทันมาเนาะไม้เนาะยังบ่มีเนาะโอ้
ยัง
หากหลายคนเพิ่นอยากให้น้องปลาว่า เอิ้นว่าเตียงนี่บ่าวพ่อว่าซั่น
โดย
เพราะว่าว่าเตียงเนี่ยมีเป็นผู้มีพระคุณต่อน้องปลาสำหรับพ่อผู้หนึงก็ว่าได้เพิ่นน่ะ
โดย
เนาะ
โดย
เออได้อยู่บ่นี่ฮะ
ขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามคลิปน้องปลาที่ฮักแพงน้องปลาจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบ
กราบสบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยพบพ่อก็สาวไลได้มื้อนี้เนาะก็มาเฮือนน้องปลาเพิ่นคือเก่าเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยมาในมื้อนี้เนาะสาวไลก็อ่าสิมาถามน้องปลาว่าซั่นเนาะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาทางสาวไลว่าให้ถามน้องปลาในเด้อว่าซั่นเนาะบ่ให้น้องปลานี่อ่าลืมบุญลืมคุณว่าเตียงว่าซั่นเนาะอยากให้ทั้งน้องปลานี่เอิ้นว่าเตียงว่าพ่อว่าซั่นอ่าบ่ฮู้ว่าน้องปลาสิทำได้หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็เฮาก็บ่อยากให้ซาเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปร่มว่าไปถามความรู้สึกน้องปลาเลย ว่าสิเฮ็ดตามคำแนะนำ เอฟ ซี ได้บ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเอ้ยโดยป้าจังใดก็เพื่อบ่ให้ซาเสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปถามทักทายเพิ่นเลยเนาะโดยโดยมาหาน้องปลาเพิ่นคือเก่าวังเก่าวังเดิม
โดยสบายดี
อืม โดยผู้เจ้าผู้งามน่าฮักคือเก่าน้องปลาข่อย กินยังน้องล่ะ
กินปลาบึก
กินปลาหมึกแห้งอืม
กินปลาบึกเด้อทุกๆคน
เอ อโดยแซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
กินกับข้าวเซย
โดย
<laughs> อ่าเบิ่งนี่ไม่ให้น้องหล่ะก่อน
อืม
ยึบเออ
ลองรสชาติเลยนะ
ลองรสชาติเลย เป็นไงรสชาติบ้างดู
แซ่บ
แซ่บแซ่บอย่างเดียวบ่ได้มีอย่างอื่นนะปะปน
มี
คืออย่าง
นัวมาก
แซ่บความนัว
กลมกล่อม
กลมกล่อมกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
<laughs> ใช่ว่าซั่นภาษาไทยก็มานำบัด <laughs> เนาะพี่บักหลาน้อยเฮาสบายดีลูกเดี๋ยวคือบ่กินน้ำเอื้อยบ่อยากบ่หึบ่อยากอืมบ่อยากว่าซั่นโอ้เอื้อยกินใหญ่เลยใช่จ้ะใช่อันน้องเตี้ยบ่มานำบ่มากินนำ
อืม บ่มาซ้ำ
บ่มาซ้ำ
ปบเลย
อืม
แซงจะทู
ปบกันเลยปบน้องปลาเลย อืมกินผู้เดียวแซ่บอยู่บ่กินผู้เดียวกะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่อืมมาเด้อปลาลุงก็กินปลาหมึกน้ำน้องปลา
กินปลาบึกเด้อป้าลุงและ เอฟ ซี ทุกๆท่านกินปลาบึกเด้อนี่ตัว
เลยปลาหมึกมาจาก
ตัวสีกรอบๆเลย
ปลาหมึกมาจากฝั่งไทยทุกคนเลยเต็มถ้วยกินอยู่เดืออยู่เท่านี้ <laughs> เลยเนาะอืมโอ้ถือว่ากับข้าวตอนเที่ยงบ่นี่
แม่น
อืมใช้สารบ่าวกับละไพ่ไปทางใด
น้าพาอยู่เฮือนชวนน้าบ่าวไปเฮือนน้องน้ำหวาน
อยู่เฮือน อืมปูตากะโลเฮือนเพิ่นยังบ่แล้ว
แม่น
อืมยังแค้นบ่จักแค้นปลาหมึกแห้งบาดนี่
อืม
เซ็ตบ่มีน้ำกินซ้ำบาดนี่ไปไปหิวเอาติบข้าวไปเพิ่งหากินน้ำลูกไปอย่าไปเบิ่งเฮือนเลยเนาะ
โดย
โดยโดยเดี๋ยวเมื่อเบิ่งเฮือนน้องปลาก่อนกินปลาหมึกแห้งจนแค้นใช่ไหมพี่น้องเลยเสือมียังนั่น
มาครบ
มาครบ <laughs> เออไปเหยียบหางแล้วไปจัก
เหยียบปาก
เฮ้ยอย่าพอดแล้วสามีอืม
ปานนี้ก่อนยังสิมาอยู่ดิ
เอ้าอันนั้นมาบ่เอาไปกินบ่น่ะนาง
แบง บ่ดอก
หิวเมื่อรถไปยังลูก
มาค่อยฮู้
หิวเมื่อรถหิวเมื่อรถ
สองอย่าง
เอาหิวเมื่อรถลูกละเอายัดใส่ซะเอาเออป้ามานี่ก่อนบ่
ป่ะ โดย
มากินต่อบ่
มากินอีก
มากินอีก <laughs> อืมมื้อนี้ชุดสีชมพูหวานแหววได้มื้อนี้ได้
<laughs>
ฮะซื้อเองบ่อีล่ะ
บ่สุดตัวนี้หาสาวบุญพาลงไปซื้อ
โอ้เพิ่นพาไปซื้อตลาดหนองเห็นบ่
แม่น
อ๋อซื้อเขาคนเนาะเสือกันเนาะ <laughs>
<laughs>
เลยอืมทางเฮือนเพิ่นก็ถือว่าก่อเอวแล้วเนาะนางเนาะ
โดย
นั่นแหละหาก็ก่อเอวหาก็ขึ้นก้อนหนึ่งว่าซั่นเนาะสิเอาสูงปานใดนางเอวเอาพอประมาณส่ำนั้นคือเก่าบ่
ส่ำนี้แหละ
เออกินปลาหมึกแห้งแค้นย่างมากินน้ำบาดนี้ <laughs> ยังน้ำกินบ่น้ำนี่นะ
โดย
โอ้จะกินน้ำซื่อหรือน้ำสางนั่นล่ะ
น้ำสาง
กินน้ำสาง
โดย
โอ้น้ำสางตักให้ใส่
อยู่ห้วย
สิไก่บ่ห่วยนะ
ไกล
ไปทางไหนดอก
ทางพี่
โอ้เข้าทางในบ้านพุ้น
แม่น
อืมใส่อยู่ที่
คุณ
เบิ่งค่ะ
ตักออกมาแล้วใส่อยู่
โอ้มันจะออกสีแบบน้ำคำเนาะโดยโดยโดยเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยคำว่าสิซื้อคือว่าแหละเนาะมันกะซื้อได้อยู่หากแต่กะคือว่าแหละ เพิ่นแบบเขาว่าเขาสิซื้อได้ค่ะน้องละซื้อได้อยู่บ่
ก็ เพิ่นก็ให้พวกที่เคยซื้อ
อืมผู้บ่เคยซื้อเพิ่นก็บ่แวงสิบ่
แม่น
ตุกหนึ่งเท่าใดอยู่บ้านเจ้า
หกพัน
ตุกหนึ่งหกพัน
กินน้ำหมดหรอกสองทุกคืน
<laughs> ถ้ากระตุกแล้วบ่ได้ซื้อเนาะซื้อน้ำซื่อๆ
โดย
เออโดยโดยโดยเนาะ ไปไปเบิ่งเฮือนไปก็ได้สำใดได้ลูกละ เนาะพี่น้องเอ้ย เอาไผ่เพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้เอาหลานน้อยอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก่อมือเดียวบ่ได้ซำนี้น่ะล่ะ
แม่นล่ะ
เออ อ๋อสิอันแอวนี่สิเอาประมาณซำนี้บ่
แม่น
ก็ถือว่าบ่สูงปานใดเนาะนางเนาะ
โดย
อืม คักอยู่งามงามงามน้องหลาย คักแล้ว ดีใจนำ หากแต่ไม้ยังบ่ทันมาเนาะไม้เนาะยังบ่มีเนาะโอ้
ยัง
รถไผมาจื้ออยู่บ่
เจอ
ไผน่ะ
เอ่อ เขาเอื้อยอิหยัง
เอื้อยยัง
บ่าหยังเดะเนาะ
เอา
จื่ออยู่แต่ <chuckles>
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเอา บ่แม่นเอื้อยวีนาก็ว่าจิตบ่
แม่น
งานเนาะ โอ้ยเนาะเอ้ยป้าเข้าห่มพุ่นน้องหล่ะปะ อืม เอาเอา สร้างก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดเด้อเนาะนางเนาะถือว่าเพิ่นหยุดก่อนเพิ่นยังไปเฮ็ด
โดย
อ่าเฮือนน้องหมูอันน้องปลาน้องปลานบ่ น้องน้ำหวานบ่
<chuckles> น้ำหวาน
เอออยากห้องแต่น้องปลาเฮ้ยพี่น้องเอ้ย นั่ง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  นั่งได้บ่ฮะ
ได้
นั่งได้
ข้อยก็บ่ได้หนัก <chuckles>
บ่ได้นักจักโลบ่บ่นักฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่นัก
โดย
เออ หายังบ่ซ้ำเอื้อยเอื้อยหกสิบได้นี่
<chuckles>
<laughs> โดย ก็ถือว่าเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดนี่น้องปลาก็บ่ได้เมื่อยมื้อนี่ เพราะว่าบ่ได้หยุ่มน้ำให้เพิ่น
โดย
ปกติก็เพิ่นมาน้องปลาสิออกแห้งหยุ่มน้ำแม่นบ่
แม่น
เออเออเออ อยากมีเองใหญ่ๆเนาะ เวลาสากบ่มาสิได้หยุ่มแบบแต่ละมื้อหยุ่มหาบถอกใส่พอได้เบาแห้งเฮาอีกหั้นนะ อืม เป็นหยังบาดนี่ปลาหมึกคาแขว <laughs> เอ้ย <laughs> เนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่มีหมู่เด้มื้อนี้หมู่บ่ฮู้ไปไสเบิดปบบ่ได้
ปบมาแล้ว
น้องเตี้ยก็บ่มาน้องมวยก็บ่ฮู้ไปไส
โดย นอน
นอน อ๋อบ่ได้มีเวียกมีงานเฮ็ดบ่
โดย
เพิ่นบ่มีเวียกเนาะยามนี้เนาะ แต่เก่าเพิ่นคือมาดินำเจ้าเรื่อยอยู่ล่ะเพิ่นเป็นหยังคือบ่มาบัดนี้
บ่รู้นำเพิ่น
บ่ฮู้นำเพิ่น
โดย
อืมหรือว่าแกล้งเพิ่นหลายแล้วเพิ่นเครียดบ่จัก
บ่ได้แกล้งใด
บ่ได้แกล้งบ่
โดย
หยอกซื่อ
หยอกซื่อๆ
แน่น <laughs> เอ้ยเนาะเอ้าบัดนี้
<chuckles>
เข้าเรื่องเลยบัดนี้ เข้าเรื่องหยังเด้บัดติว่าแต่ตกใจแท้น้องปลาว่ะ
<chuckles>
อ่าข่าวเรื่องก็คือ เอฟ ซี เพิ่นว่า
<laughs>
อ้าคือหูไว้ได้หัวอะไรว่าว่า เอฟ ซี หัวนะทุกคนเลย <laughs> เอ้ยเด้อบัดนี้
โอ้ ยบ่มั่นใจดอกคือสิ
บ่ ไอ้คือหูเด้อพวกไหนแฮะนี่อ่าเนาะคือมี
อืม
เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามาเด้อ
โดย
อ่าบ่ฮู้ว่าน้องปลานี่สิเฮ็ดตามคำแนะนำ เอฟ ซี ได้บ่ว่าซั่นฮะกะว่าสิเฮ็ดได้อยู่บ่น้องล่ะ
เออ บ่บ่มั่นใจ <laughs> โดย
บ่มั่นใจ ฮู้เด้อว่าเอื้อยสิถามหยังจึงว่าบ่มั่นใจ
รู้แล้ว
ฮะ
รู้แล้ว
ฮู้แล้วฮู้แบบคร่าวๆหากแต่บ่มั่นใจ
โดย
อืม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 
มั่นใจว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่ตอนนี้
บ่มั่นใจว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่
โดย
อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะลองๆเบิ่ง
โดย
หากหลายคนเพิ่นอยากให้น้องปลาว่า เอิ้นน้องเตียงนี่ เอิ้นว่าเตียงนี่บ่าวพ่อว่าซั่น
โดย
เพราะว่าว่าเตียงนี่มีเป็นผู้มีพระคุณต่อน้องปลาสำหรับพ่อผู้หนึ่งก็ว่าได้เพิ่นน่ะ
โดย
เนาะ
โดย
เออได้อยู่บ่นี่ฮะ
<laughs>
<laughs> หัวทุกคนอายบ่
อาย โดย
เป็นหยังคืออาย
อืมบ่
เราก็อายุใหญ่กว่าเจ้าอยู่เด้
ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่กล้าเอิ้นนะ <laughs> เสิว่าอ้าวไผคือยังบ่ทันเฒ่าอยู่
บ่กล้าเอิ้น โอ้คิดว่าทางว่าเตียงยังบ่ทันเฒ่าคือให้เอิ้นพ่อจังซี่บ่
โดย
โอ้ก็เลยบ่กล้าก็เลยอาย
โดย
อ้าวอ้าวลางเทื่อเพิ่นว่าเอิ้นก็เอิ้นได้ซะ
เอิ้นก็เอิ้นก็เอิ้นคือว่า
อ่ะลองมึงอยู่ลองอยู่
<laughs>
<laughs> ลองอยู่ว่าหนึ่งเอาเอ้า <laughs> แล้วว่านี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
คัน
หืม
คันตา
คันตา <laughs> เอ้าเพราะว่าเพิ่นมีพระคุณต่อเจ้าเด้เนาะเฮาก็บ่อยากให้น้องนี่ลืมพระคุณของเพิ่นเนาะอ่าลองอยู่พอเตียงเถอะ
<laughs>
<laughs> อ้าวบ่กล้าเอิ้นซ้ำบัดนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยหืม
บ่กล้า
แค่ตามน้ำแค่อันแนะนำ เอฟ ซี บ่ได้ซ้ำบาดนี่เอ้า <laughs> เขาว่าเอิ้นน่ะเห็นตัวจริงว่าเตียงอะย้านอายบ่
โดย
เอออ้าวอ้าวบ่เป็นหยังแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเป็นจังได๋ความรู้สึกน่ะความรู้สึกอันเจ้ากับบ่เตียงเป็นจังได
ยังบอกบ่ถูก
ยังบอกบ่ถูก
โดย
บ่อันการที่เจ้าเห็นเรามาแล้วความรู้สึกเจ้านะมีต่อเราแบบใด
ดีใจ ดีใจ
ดีใจ
โดย
มีความผูกพันแบบใดเนี่ยฮักแพงแบบอ้ายหรือว่าแบบพ่อ
ฮักแพงแบบอ้ายน้อง <laughs>
เอ อฮักแพงแบบอ้ายเนาะ
โดย
อ่ะบ่เป็นหยัง เอฟ ซี เนาะน้องป่าเพิ่นกะคือว่าแหละเพิ่นกะบ่กล้าเอิ้นว่าเตียงบ่พ่อว่าซั่นหากแต่เอิ้นอ้ายนี่กล้าเอิ้นเนาะ
โดย
อ้ายเตียงประมาณนี้เนาะ
โดย
อืมเพิ่นว่าคำให้ห้องพ่อนี่คือว่าว่าเตียงก็คือบ่ได้เฒ่าเพิ่นก็ว่านะ
<laughs>
เพิ่นก็เลยบ่กล้าห้องว่าซั่นเนาะเออเอาคำว่าห้องอ้ายเตียงไงลองว่ามึงอยู่
<laughs> คือเอิ้นเป็นบ่าวซื่อ
เอิ้นแต่ว่าบ่เคยห้องอ้าย
เลย แม่น
เอาก็สิห้องบัดนี้ได้นี่ ลองเบิ่ง หืม
<laughs>
มีหยังสิฝากบอกว่าอันอ้ายเตียงอยู่ว่าให้อ้ายเตียงเราไปไทยเลยได้บัดนี้ เอาลองเบิ่ง
อืม บ่กล้า
บ่กล้า
เลย
อ้าวคือบ่กล้าล่ะ
เด้นี่เด้ผู้นี้เอิ้นนี่
อ้ายเตียงเอ้ยสิได้เห็นว่า
นี่เนาะหำ
<laughs> นี่น้องเพิ่นกะแล้วก็ว่าอ้ายเตียงเอ้ยสิอยู่ไทยก็ขอให้ดูแลสุขภาพเด้อทั้งน้องปลาเป็นห่วงสิได้เห็นว่า บ่กล้าว่าซั่นติกะ
อืม
แล้วแล้วบาทนี่เนาะ
อืม
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคือฝนสิตกเนาะน้องปลาเนาะบาดนี้เนาะ
เลย
ลมก็มาครึ้มก็ครึ้มบาดนี้
เลย
สิบ่มุมตอนเว้นนี่จักกันนี่ฮะ มีแอร์ใหญ่ๆได้เนาะพอได้โตกน้ำฝนไว้ให้สร้างเพิ่นก่อเฮือนเนาะ บ่มีบ่อีกละ
นี่แต่เองตัวโยมน้ำใช่ไหมนั่นแหละ
แองตัวนั้นเอาแองดินตัวนั้นนะ
เลย
อืมเนาะ คำว่ามีแองใหญ่ยังว่าพอได้โตกหางดินเถียงน้อยนี่ พอได้ให้สร้างเพิ่นเอาน้ำมาก่อเฮือนน้องปลา อืมอืมก่อแล้วก็เอาดินเข้าได้นี่เนาะนางเนาะ
เลย
โอ้สิเอาเข้าเองหรือว่าจ้างรถเพิ่น
ยังบ่รู้ที่สิเอาเข้าเอง
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้น้ำเพิ่นเนาะเพราะว่า ให้เพิ่นจัดการให้เนาะล่ะเนาะ อืมลุกยืนก่อนปวดแข้งเลย บ่คือน้องปลายนั่งคักช้ำระวังเด้อเด็กตะปูรุดลงหันมาก้นขี้ทางขี้ดินนะหั่นนะ
<laughs>
<laughs> เนาะอันนี้ต้นหยังเนี่ย
ต้นนี้บ่
แม่น
ต้นฮังต้นฮังดำ
แม่นบ่
แล้วก็ต้นนะต้นหยังต้นยอ
ต้นหางต้นยอ
เลย
โอ้ มัน กินเป็นบ่นางหมากเขาว่าเป็นหมากกินเป็นบ่
เป็น
เป็นบ่ อ๋อหมากมันแบบฝาดมันบ่
เลย
เออ บ้านจะเอิ้นต้นหยังก่อนนะ
ฮังดำ
ต้นหางดำ เออเอื้อนเอ้ยบ้านเอื้อยว่าเอิ้นกกอันหมากแดงดำนะ
<laughs>
เอิ้นบ่คือกันเนาะ
เลย
เออเอิ้นบ่คือกันทุกคนเลย ป้าป้าไปนั่งผู้ป้าจักว่ามาคาบติ๊บเข่าไปแล้วไปจักทำนำติ๊บเข่ามีปลาหมึกช้ำบาดนี้ เฮ้ยเนาะ ทางว่าจิตกับน้องมีนาเพิ่นเมื่อแล้วบ่เนาะหรือว่าเพิ่นไปทางใดบัดนี้
ก็เฮ็ดเพิ่นขับรถเอาพุ่นแหละ
อ๋อ <laughs> โดยเนาะ ป้างัวน้องเตี้ยเพิ่นยังผูกอยู่พ่อเก่าบ่นะ
เลย
แต่เช้าผู้เพิ่นยังบ่ได้มาให้กินน้ำกินในเนาะ
เลย
อืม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 
ในมะม่วง
ฮะ
มะม่วง
ใช้หมากม่วง
นั่นเด้
ใช้คือตารักแท้
นี่เด้ มะม่วง
ใช้
นั่น เห็นบ่เทิงนะ
บ่เห็น
อยากบ่
อ๋อ ผู้
โดย
สุดผู้พี่น้องเลย อ่าบ่เป็นหยังดอกแม่ให้น้องปลากินเพราะว่าน้องปลากะ บ่มีหมกม่วงสิเบิดอันนี้กันเนาะ อยู่เอื้อยเอื้อยมีอยู่หมากบางใหญ่นึงกินบ่บัดน่ะเอื้อยจะมาให้ เคยซีมเบิ่งแล้วบ่
กินหลายแล้ว บ่
ยังบ่เคยซีมบ่
โดย
เออข้าน้องปลากินหมากม่วงเอื้อยมาให้ติดใจเด้ นั่งดีๆเด้ตีนอันเตียงปีนตรงนี้ได้ช็อตย้อนได้นี่ได้ <laughs> บัดชีขาซี่กันนึงผ้าบ่เอาได้แบบน่ะเนาะ
โดย
เฮ็ดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดนี้
<laughs> บ่ได้เลย
เออ บ่กล้าเอิ้นเนาะนางเนาะ
โดย
อืมบ่เป็นหยังก็เอิ้นเฮาเคยเอิ้นไปได้ก็เอิ้นแบบนั้นแหละเนาะ เพราะว่าเฮาอาจสิเฮ็ดตามคำแนะนำ เอฟ ซี บ่ได้ทุกอย่างดอกเนาะ
โดย
บางอย่างเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะบางอย่างเฮ็ดบ่ได้ก็ คือน้องว่าแหละบ่กล้าคือว่าแหละเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันเฒ่า
โดย
<laughs> เนาะพี่ เตาย่างปลาหมึกก็มาย่างกินอยู่พี่เลยบ่
โดย
อืม เตาเฮือนเจ้านี่บ่ อืม แล้วบาดนี่อยู่ผู้เดียว YouTube ก็บ่ได้มาหามื้อนี้กะ <laughs> แต่เก่าก็หลายคนเนาะนางเนาะมา
แม่นหลายคนอยู่
อืม มื้อนี้ก็บ่หลายปานใด อันสมมุติว่า มีหน่อยหรือมีหลายตัวได้ดี
มีหลาย
มีหลายดี เป็นนี่ได
ม่วน
ม่วนใครก็อยู่ผู้เดียว
โดย
อยู่ผู้เดียวเป็นนี่ไดเหงา
เหงา
บ่มีผู้ปากผู้ว่านำเนาะ
โดย
เออ <laughs> เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดงามนะเฮ้ยมื้อนี้ เขาคนรถเสือกันเนาะผู้ซื้อให้ก็จักแท้
ลงไปเลือกเอาเองได้
บ่ โอ้หักหักแต่ว่า เพิ่นพาไปแล้วเจ้าเลือกเอาเอง
โดย
มีส่งนำบ่
ส่งสองตัวนี่ดิ
อืมเออส่งนำเจ้าใส่นี่
ส่งขายาวก็แม่นแล้วก็เสื้อเป็นชุดเลย
เออ กระเป๋าก็แม่นจ้ะ
บ่
<laughs> กระเป๋าซื้อเองเนาะ
<laughs> โดย
โดยโดย ป้าสันป้าก็ถือว่า สิจบคลิปสำนี้ซะเนาะ
โดย
มีแต่ ให้น้องปลา อ่ะน้องปลาลองดู
จั่งใดขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามคลิปน้องปลาที่ฮักแพงน้องปลาจั่งใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาจั่งใดก็ขอฝากติดตามช่องเอื้อยไลแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้เลาแหน่
โดยเก่งแล้ววันนี้เนาะอ่ะจังใดกับน้องปลากับเอื้อยไล่กับจบคลิปแล้วไปก่อนว่าอยู่
โดยจั่งใดอะ เอื้อยทางเอื้อยไลแล้วก็น้องปลาสิขอจบคลิปแล้วก็ลาไปก่อนจั่งใดก็ขอ
ขอบคุณขอบใจ
ขอขอบคุณขอบใจทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม
เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อสบายดี
สำบายด บ๊ายบาย
บ๊ายบาย